สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนนะครับตักทรดทุกท่านนะครับแล้วก็ชาวเทรดเดอร์นะครับวันนี้นะครับรายการนะครับ p r o f i s i o n a l Tool นะครับเครื่องมือทำกำไรยานเซียนนะครับวันนี้นะครับ EP 2นะครับโคเวนเตอร์นะครับในแพ็กเกจของโคเวนเตอร์ครับจะประกอบไปด้วย5เครื่องมือด้วยกันเห็นไหมครับ วนเตอร์ก็เลยเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังและมีความแม่นยำมากนะครับโอเคนะครับซึ่งฮวนเตอร์เขเหมาะสำหรับนะครับเทดคู่ทองคำกับน้ำมันนะครับซึ่งก็เหมาะในตลาดที่เป็นไซเว์นะครับ EP ที่สองนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับคุยกันนะครับใน โคเอนเตอร์ unter, นะครับเครื่องมือที่ประกอบอยู่ฮะเครื่องมือของโคเอนเตอร์เนี่ยครับมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับเครื่องมือนะครับซัพพลายโซนบวกไพลอตพอยส์นะครับปปซัพพลายดีมานเนี่ยนะครับเขาจับตีให้แบบออโต้เลยทุกตามเฟรมนะครับทุกตามเฟรมจะมีโซนซัพพลายดีมานขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปหา โซนซัพพลายดีมาน n d เองนะครับบวกพ .point นะครับแล้วก็มีอะไรครับมีสัญญาณบายพร้อม demand นะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ demand s พ p p l y เนี่ยตัวอย่างเนี่ยตัวนี้ครับสัญญาณบายมาพร้อมกับดีม d น m a n d demand ตัวนี้ครับ demand ครับ demand ของสีแดงนะครับเนี่ยที่ผมแอดเนี่ยเห็นไหมครับมี demand คมีสัญลักษณ์บายให้พอมีสัญลักษณ์บายครับเห็นไหมครับดีมานเข้ามาเนี่ยจะจึงขั้นไขแบบนี้เข้าเลยครับมันจะส่งพลังมากตัวอย่างนี้คือในตามเฟรนเดฟโวครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่เขาก็ติดตั้งมาจากคอนเทอร์เลยนะครับพิลด์พอยต์มีต้องวิคโกลวิคไฮนะครับเนี่ยเส้นแบบเนี่ยเส้นสีม่วงตัวเนี้ยมันก็จะเป็นพิลด์พอยต์คือวิค ไฮกับวิกโรเนี่ยนะครับมันก็จะตีเป็นเส้นปลอดไฟมาเป็นออโต้เลยนะครับมีตั้งเดมีเด้ด้วยแล้วก็มีวิกด้วยเห็นไหมครับซึ่งมันเป็นแนวรับแนวต้านที่มีนัยะสาคัญติดตั้งมากับโว้เตอร์ชุดนี้เลยนะครับทีนี้กลับมาดูตัวนี้คือหน้าตานะครับหน้าตาหน้าตานะมีสัญญาลเซลสัญญาลบาทนะครับข้างล่างนะครับ,รนนนรบนเนี่ยชี้ได้เขาว่าไงเขาว่าพลาย ด d มานซ์สป라이โซนเป็นโซนของราคาที่เกิดการซื้อและขายนะครับมากหรือราคามาสัมปัสมากเป็นช่วงที่มีแรงซื้อและแรงขายอย่างแรงนะครับไปหลดพอยใช้เพื่อระบุนะครับระดับสำคัญของราคาในกราฟนะครับเวลาในกรอบละเวลาทั้งมีทั้งรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ มันจะขึ้นแบบออโต้เลยเห็นไหมครับที่เหลือเดี๋ยวอีพีต่อไปเราจะมาคุยกับเพื่อนไขในการใช้งานวันนี้เรามาคุยกับองค์ประกอบก่อนว่าถ้าเราติดตั้งโค้นเตอร์ไปแล้วนะครับเราจะมีเครื่องมือห้าเครื่องมือที่บรรจุอยู่ในคอนเทอซึ่งพรีเมียมมากครับเพืเ่อนๆทุกท่านนะครับอ่ะทีนี้นะครับอ่ะนะครับทีนี้ไปดูอส่วนนะครับเครื่องมือต่อไป นะครับเพื่อนเพื่อนเห็นนะครับเห็นไหมครับเครื่องมือสัตป,ปลายคืออะไรครับคือ support resistant dynamic ที่เราเรียกว่า srd support resistant dynamic srd มันเป็น support ที่ขึ้นมาแบบออ t โต้เหมือนกันคือแนวรับแนวต้านนะครับนะครับขึ้นให้ออ t โต้เลยเราไม่ต้องไปตีนะครับเราไม่ต้องไปตีนะครับเรามีนะครับ ขึอนมือตัวเนี้ยนะครับเขาขึ้นให้เราแบบออโต้เลยนะครับตัวอย่างเห็นนะครับเนี่ยตัวนี้ยพอมีสัญญาณบายนะครับเนี่ยตัวนี้ยมันก็จะมีนะครับเนี่ยตัวนี้ยมันก็จะมีแนวรับคผมเชื่อสีน้ำเงินตรงเนี้ยมีแนวรับเห็นไหมมันก็คือตำแหน่ง SRD นั่นเองนะครับ Support Resistance Dynamic นะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูในชิทกันชื่อว่าแนวรับซับ p o r t ริสแทรนดอนรมิกที่เราเรียกว่า S R D นแนวรับแนวต้านเชิงสิติอัปเดตราคาให้อัตโนมัติช่วยในการตีกรอบราคาที่แม่นยำแนวรับแนวต้านจะเป็นเส้นปลามีหลากหลายสีและโชว์ให้เรานะครับทุกตามเฟรมเลยนะครับวิธีการดูแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงก็คือนี่นะครับเพื่อนๆนะครับจำไว้นะครับ วิธีการดูดับต้านที่แข็งแรงก็คือการที่เส้นประนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณราคาเดียวกันในลายหลายตามเฟรมครับนี่คือเครื่องมือนะครับที่ติดตั้งมาครับโกวันเตอะนะครับอทีนี้นะครับต่อมานะครับเ่องมือจัดมานะครับคืออะไรครับคือ่องมือจัดมาครับก็คือ ดีสแตนมีนครับที่เราเรียกว่าเอสดีมีนเอสดีมีนอ่าเรามาดูหน้าตาก่อนนะครับรามาดูหน้าตาก่อนเอสดีมีนคือตัวนี้ครับตัวนี้เอสดีมีนแล้วก็เฉียตัวอย่างเนี่ยก็คือเอสดีมีนเนี่ยเขาฉีกงไว้ที่ลบสี่เอสดีก็คือเส้นสีม่วงนะครับคือการฉีกออกมานะครับทีนี้เอสดีมีนคืออะไรนะเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือ นะครับดูสแตนดาร์ดดิวิเชั่นนะครับดูการเบี่ยงเบนของราคาตามหลักเจิงสไซติว่าเมื่อถึงจุดไหนราคาจะกลับตัวเห็มเหมือน,เห,อนเหมือนหนังสเต็กนะครับสามารถใช้เทรดจนข่าวได้หรือเมื่อกราฟว,วิ่งเป็นเทรนแรงๆเนี่ยกำลังสะสมแรงในการกลับตัวนะครับ มันก็จะกลับตัวนะครับเหมือนหนังสติกนะครับนะครับมันเหมือนว่าเราดูแล้วว่าเออเข้าถึงช่วงนั้นนะครับมันจะกลับตัวนะครับนี่คือหน้าตาหน้าตาตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูตัวดีเทลของตัวเอ็ดดิมินกันครับเรามาซูมกันนะครับเรามาซูมกันเนาะว่าไอ้เจ้าตัวเอ็ดดมินเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะมีเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับตัวนี้เอสมีน่ากขับศูนย์ก็คือตัวแนกศูนย์มันคือก้ากลางครับมันคือก้ากลางแล้วมันลงมาข้างล่างนครับมันมีเส้นสีเขียว 1sd เส้นสีเหลืองเ,อเส้นสีส้ม 2sd เส้นสีแดง 3sd แล้วก็เส้นสีม่วง 4sd โอเคไหมครับฟังนี้นะถ้ามันขึ้นไปข้างบนแล้วครับก็คือเราแรกเาเจอเส้นสีเขียวก่อน สีเขียวก็คือ1 hd สนะครับสีส้มก็คือ2 hd สีแดงก็คือ3 h d แล้วก็สีม่วงก็คือ 4hd เอสดีนะครับฉะนั้นนะครับเครื่องมือนะครับตัว hd me ี n ที่ติดตั้งมันก o ับโกลเตอร์เนี e ่ยนะครับหากเราใช้ hd m ดีมนะครับควรที่จะใช้ประกอบขับสัญญาณของโกนเตอร์ A T e R, ร่วมด้วยนะครับก็คือหลังจากตัวเนี้ยมัน มันฉีกออกไปนะครับยิ่งนะครับวิ่งออกมาที่ลบสี่เหรือบวกสี่เสีเนี่ยโอกาสที่มันกลับตัวจะค่อนข้างสูงแล้วเราจะดูสัญญาณบายและเซียวของโควันเตอร์ประกอบด้วยนะครับเช่นนะครับบายสัญญาณหลังจากเกิดบายสัญญาณเสร็จนะครับแล้วก็บวกด้วยเอสดีมในโซนบายไม่ว่าจะเป็นลบสองลบสามหรือลบสี่ หรือถ้าเป็นเซลสิกญนลบวกด้วย sd m ดี n ในโซนเซลไม่ว่าจะเป็นสองสามสี่ก็คือตัวนี้ถ้าเราถ้าเราจะเซลนะครับเขาต้องอยู่โซนนี้เอสดีมีต้องมีค่าเท่ากับนะครับลบอ่าบวกสองสามสี่เราถึงจะเซลโอเคไหมครับแต่ถ้าเราจะบายเอสดีมีก็ต้องมีค่าตั้งแต่ลบสองถึงลบสี่ แล้วเราจะบายเขาต่อเมื่อมีสัญญาณจากโกลเตอร์โอเคไหมครับนี่ประมาณนี้นะครับยิ่งเอ m e a n ดีฉีกออกมาจากค่ามีนมากเท่าไหร่นะครับน,ะบนี่มากเท่าไหร่นะมันก็จะมีโอกาสกลับตัวถไครับค่อนข้างสูงไอ้ชีดมีโอกาสกลับตัวค่อนข้างสูงเลย การที่ s d mean เนี่ยอยู่ที่ค่ามี n หรือเส้น 1sd-1sd ลบ1เนี่ยมันก็คือสภาวะปกติก็คือถ้ามันอยู่ในขอบสีเขียวนครับนะครับอยู่ในขอบสีเขียวก็คือ1 1ลบ1แล้วก็ลบ1เดนี่ยแสดงว่ามันอยู่ในสภาวะที่ปกติอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้มันฉีกออกไปถึงลบ d หรือบวก2เป็พีนต้นไปนะครับนี่คือตัว s d mean นะครับเป็นตัวเลขในเชิงของสถิติ นะครับอ่ะตัวตัดไปนะครับเครื่องมือที่มาพร้อมกับโกลเตอร์นะโกลเตอร์ไม่ได้มีแต่ซิกเนลอย่างเดียวนะครับเห็นไหมมันมีทุกอย่างเลยนะครับตัวตัดไปคืออะไรครับเพื่อนเพื่อนตัวตัไปคือนี่ครับเซนติเมนต์ครับในโกลเตอร์มีเซนติเมนต์มาด้วยนะเซนติเมนต์นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับที่นี้เนี่ย สินติเมนต์เนี่ยนะใช้ในการบอกแนวโน้มของตลาดเช่นตลาดเป็นฮับเทรนเป็นดาวเทรนหรือเป็นไซเวทนะครับสังทองคำและน้ำมันอย่าลืมนะครับโกลนเตอร์เนี่ยเราเทรดได้เฉพาะทองคำแล้วก็น้ำมันนะครับเขาเนี่ยนะครับตัวเซนติเมนต์เนี่ยมันจะอัปเดตเป็นลายชั่วโมงครับผ่านทางดิสคอร์ด สัญญา l ของโกวันเตอร์เซลบายมันก็มีสัญญาณอัปเดตนะครับผ่านต่าง Discord เช่นกันเวลาเขามีสัญญา l มาที่ตามเฟรมไหนมันก็จะอ l e เลอร์ตไปที่ Discord มันจะทำให้เราไม่ต้องเฝ้าครับเราไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอแต่เราตั้งเสียงอเลอร์ตไว้นะครับในมือถือพ r o Trading View มันสามารถลิงก์กับมือถือได้แล้วนะครับมันจะสะดวกสบายฉะนั้นถ้าเราติดตั้งโกวันเตอร์ไปครับเราก็ไม่จำเป็น เป้ากราฟอีกต่อไปนะครับยิ่งสัญญาณโกวันเตอร์เกิดที่ตามเฟรมใหญ่นะครับตามเฟรมวิดวันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็เก็บ t ีปีได้ไกลนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยในอีพีต่อไปนะครับส่วนของเพื่อนไขนะครับนี่ส่วนวันนี้นะอีพีที่สองนะครับชื่อโกวันเตอร์ในแพ็กเกจโกวันเตอร์จะประกอบไปด้วย5้าเครื่องมือครับเนี่ที่เราคุยกันเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยววิพิจารไปนะครับผมก็อาจจะนําเกี่ยวกับเนื้อหาเพื่อนไขและก็หลักเกณฑ์ในการใช้เครื่องมือยังไงให้ส่งพลังและวินเลทนะครับมากกว่า80นะครับมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับไอบิตติดดิ้งนะครับกับรายการ Professional f o เครื่องมือทำกำไรอย่างเซียนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับ EP ตัดไปนะครับ EP ที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผมขออนุญาตนะครับจบเนื้อหานะครับไว้เฉกเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันนะครับ EP ตัดไปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ไปด้วยครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับนั้นเจอกันใน EP ตัดไปนะครับสวัสดีครับ